เขาแนะนำว่า Pajero Sport จัดว่าเป็นรถที่ราคาจับต้องได้ถูกกว่าค่ายตลาดกว่า 200,000 บาท และก็ออปชันเนี่ยถือว่าให้มาไม่แพ้กับรถใหญ่เลย วันนี้ป๋าเมฆมี 2 คัน ที่เน้นในเรื่องของความแรง และในเรื่องของความใหม่ และที่สำคัญผ่อนเพียงแค่ 16,000 เท่านั้น ไม่เสียเวลามาดูกันเลยดีกว่า อย่างคันที่อยู่ซ้ายมือของป๋าคันนี้นะ เครื่องยนต์ 2.4 พรีเมียมได้เรื่องของความประหยัดด้วย ซึ่งตัวที่เด่นก็คือ Radar Cruise Control ซึ่งตัวนี้เอาทำอะไรได้บ้าง เร่งความเร็วให้อยู่ในระดับคงที่ และก็เป็นตัว BA ช่วยเบรกด้วย ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นค่ายคู่แข่งเนี่ยราคาจะสูงมาก แล้วก็ระบบไฟนะก็จะเป็นระบบแบบโปรเจคเตอร์ให้แบบนี้พร้อมตัวล้างไฟหน้าด้วย ไหลมาดูด้านข้าง เน้นในเรื่องของความเรียบง่ายคุณดูนะ เรียบง่ายดูสปอร์ตดูเรียบเรียบไม่หวือหวา และด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของเขาเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เรียกว่าสะดุดตากว่า PPV คู่แข่งค่อนข้างเยอะ เพราะเขาออกแบบ LED เป็นเส้นสายแบบนี้ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเอง มาดูขวามือของป๋า ตัวนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport Premium เหมือนกัน เพราะมีเรื่องของ Radar Cruise Control ให้แบบนี้ แต่ที่เขาเด่นคันนี้ก็คือมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ เราไปดูภายในกันดีกว่าขับเคลื่อน4ล้อเป็นยังไงนะ เมื่อมาเห็นภายในนะครับ ก็จะเห็นว่าออปชันเนี่ยคล้ายๆกับคันเมื่อกี้มากๆเลยนะครับ ก็จะมีทุกอย่างเลยให้มาคุ้มค่า แต่จุดเด่นพระเอกก็อยู่ระบบตรงนี้เลยนะครับ ก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อ พร้อมกับโหมดต่างๆ ที่ช่วยในการขับขี่นั่นเอง พอเราเข้ามาภายในรถคันนี้นะ คือป๋าบอกเลยว่าเราอย่ามาคาดหวังในเรื่องของความหรูหรา เราเน้นความเรียบง่ายและเน้นออปชันดีกว่า ออปชันเนี่ยเราเห็นตัวแรกก็เอาใกล้มือเลยนะ ใกล้มือตัวแรกเนี่ยก็พวงมาลัย multifunction จะเห็นอะไรนะเห็นระบบ Cruise Control ที่มันลิงก์กับตัวเรดาร์ด้านหน้า สามารถล็อกได้แล้วพอใกล้จะเกิดเนี่ยล็อกระยะได้ด้วยนะ ล็อกระยะเพื่อที่แบบว่าเกิดรถมันกระชั้นขึ้นมาปุ๊บ มันทำงานผนวกกัน มันปลอดภัย และซ้ายมือของพวงมาลัยเนี่ย ก็จะคุมเรื่องของ Entertainment ที่หน้าจอตรงนี้ และก็นี่จุดเด่นและความแพงของรถคันนี้ ก็จะเป็น 360 องศาคาเมล่านี่กดตรงนี้นะ มีLaneWatch ด้านซ้ายด้วย แต่ไม่รู้ว่าเรียกเหมือนโตโยต้าหรือเปล่า ตรงกลางนี้นะ เราก็จะเห็นเรื่องของจอทัชสกรีนปรับแอร์ดิจิตอลซ้ายขวาอิสระ และที่ป๋าชอบนะ นี่ไง Nano Electric เป็นตัวปรับ electric ให้มันเหมาะกับร่างกายของเรา และมีหน้าจอให้ด้วย บางค่ายนี่ไม่มีนะโตโยต้านี่ไม่มีแน่ เอเวอเรสต์ก็ไม่มี เพราะว่าเขาให้สลูปเข้ามาแทน ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ คือป๋าว่าออปชันเนี่ย มันเพียงพอในการใช้งาน ลองมา test เรื่องของอัตราเร่งกันดีกว่านะครับอ่ะดูอืดอืด ก็ได้นะ แต่ป๋าว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอืดนิดนึง แต่ว่า ก็แรงปลายดี แต่ว่าตามสไตล์เครื่องยนต์ดีเซล อาจจะต้องเรียกรอบกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ทั้ง2คันที่ป๋าเอามาในวันนี้นะ ก็จะมีออปชั่นคล้ายคลึงกันทั้งเรื่องของความปลอดภัย และความหรูหราและความเรียบง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าทั้ง2คันแตกต่างกันที่คันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ และคันนี้ก็จะปีใหม่กว่าเป็นปี 2018 นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถตัดสินใจได้เลยว่าคุณจะเลือกคันไหน เพราะที่สำคัญทั้ง2คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 16,000 เท่านั้น ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ทักป๋ามาได้เลย ทุกคันใช้เงินออกรถเพียงแค่ 8 บาทพร้อมของแถม 8 อย่าง